เรียบร้อย เจ้าสาวน้อยจอมแก่นนะครับ วันนี้เช้านี้มาที่แสงทองฟาร์ม บรรยากาศเช้าๆสดใส เมื่อคืนฝนตกหนักวันนี้ก็เลยชุ่มฉ่ำด้วยสายฝน นะครับ แวะมาเล่นกับพี่น้อง ของเสี่ยตุ้ยช่วงเช้าๆเลยนะครับเนี่ยประมาณ6 โมงเช้า เสี่ยตุ้ยก็ นำหญ้า เนเปีย สดๆมาให้นะครับ วัวที่นี่ เฟรมหนาใหญ่เกือบทุกตัว มีลูกน้อยเยอะเลยนะครับเนี่ยลูกน้อย เพิ่งทำเขามาทำเขาพร้อมกับอาฟาร์ม นะดีวันนี้ดีเหมือนกันฮะวันนี้ก็จะได้มาติดตามดู แผลเขา ที่ขุดเขา หายแห้งสนิทแล้วยัง น่าดูเลยวัว บ่งบอกถึงการเอาใจใส่อย่างดีเลยนะครับเนี่ยใส่ขลุงทุกตัวเลยครับเพิ่มมูลค่าของวัวเลือดร้อยได้อย่างดี ที่นี่ก็มีร่วมๆ10 ตัวนะครับ มีทั้งสีแดงและสีเทา ตัวนี้หนาใหญ่มาก ติดแดงด้วยโบ๊ทด้วย สีเทานี่เทาโบ๊ททุกตัวนะครับอันนี้ก็เทาโบ๊ท เทาโบ๊ท ออกแบบโรงเรือน ได้ดีมากง่ายๆนะครับนู่นคอกสุดยาวจากนู่นมาแล้ว คอกยาวมา เสร็จแล้วก็ กั้นล็อกไว้เขาเดินออกเล่นเดินออกกำลังกายเดินเล่นแล้วก็เป็นที่ ฝึกวัวทั้งนู้นฮะฝึกวัว ไว้สำหรับ มัดจูงฝึกสมาธิเขา เวลา ฝน ก็ มาเข้าเนี่ยที่โรงเรือนเขาก็ทำโรงเรือน ก็มาเข้าอยู่นี่เป็นล็อกสำหรับรางอาหารให้กินอยู่นี่ ก็เป็นรูปแบบฟาร์ม สไตล์ของแสงทองฟาร์ม ของเสี่ยตุ้ยหรือคุณครูสมศักดิ์ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่นี่ก็จะมี เนเปียสดแล้วก็จะเป็นอาหารข้น อาหารข้น โปรตีน 16 แล้วก็โปรตีน 21 นะครับ ที่เสียตุ้ยเอามาให้วัวกิน สำหรับลูกวัวที่ให้นมหรือลูกน้อยเนี่ยก็ โปรตีน 21 วัวรุ่นๆนี่ก็โปรตีน 16 ก็จะเห็นว่าวัว หนาใหญ่ทุกตัว เสียตุ้ย เขาก็จะมาสำรวจ สุขภาพวัวทุกเช้านะครับ ช่วงนี้โรคระบาด lumpy skin ทุกฟาร์มก็เอาใจใส่ตื่นเช้ามาก็ ตรวจ ความเรียบร้อยตรวจสุขภาพของวัว แต่ละตัว ที่นี่ก็วัวแข็งแรงทุกตัวนะครับ แข็งแรงทุกตัว แต่วันนี้จะมาติดตามดูเจ้าตัวเล็กที่ทำเขาพร้อมๆกับ อาฟาร์ม ว่าแผลเขา ที่ขุดเขาเสร็จหรือยัง ตุ้ยแผลเขาเป็นไงบ้าง
แผลเขาหายข้างหนึ่งครับเหลือข้างหนึ่ง
ของตัว อ๋อ
ยังไม่แห้งดี เพราะว่าอากาศมันชื้นด้วยครับตรงนี้มันเลยหายยากหน่อย
ครับ
ถ้า ทำช่วงร้อนจะดูแลง่ายหน่อยอันนี้ต้องดูทุกวัน
ครับ ก็ทำพร้อมกัน ขุดเขานะครับพี่น้องที่ทำเขา ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับบางตัวก็อาจจะมีแผลให้เราได้ดูแลต่อเนื่อง นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับถือว่าเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่าเราก็ต้องหมั่น ล้างแผลเขาบ่อยๆแล้วก็แผลก็สนิท แล้วก็จะถาวรหมายถึงว่าไม่มีเขาถาวร นะครับอยู่ตัวข้างหลังเลยน่าจะยังตื่นคนอยู่ น่าจะบังๆอย่างนะเห็นแต่หัว เดี๋ยว เห็นเสียตุ้ยบอกว่า หายครึ่งหายหนึ่ง
หาย
<laughs> หายหนึ่งคือไม่มีแผลหนึ่งครับ
ก็ถ้าล้างทุกวันทำทุกวันมันก็หายเร็วครับ ถ้าอยากให้หายเร็วแต่ถ้าปล่อยให้หายเองบางทีเราไม่ได้สังเกตมัน อาจจะมีหนอนมีอะไรเข้าไป
ครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจากเสียตุ้ยนะครับ ก็เหมือนเดิม ล้างแผลน้ำเกลือแล้วก็ ใส่ผง
เดี๋ยวยาผง
ใส่ยาผงแล้วก็พ่นสีม่วงสเปรย์ม่วง ที่นี่กินดีทุกตัว ของชอบแล้วครับวัวกับหญ้า เขาจะหลบอยู่ข้างหลังนะ ไม่เป็นไรให้เขา เจ้าเบนตัวใหญ่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูเจ้าเบนนะ นี่ก็เจ้าเบนซ์นะครับตัวเฟรมหนาใหญ่เลยนะครับ สีเทาอีกโซนหนึ่ง อันนี้เป็นโซนของโรงเรือนไม้นะครับโซนโรงเรือนไม้ เป็นโรงเรือนแรกที่เสี่ย ตุ้ยหรือเสี่ยสมศักดิ์ เริ่มเลี้ยงวัว เมื่อหลายปีก่อน พอได้ขยับขยายก็ได้ขึ้นเป็น โครงเหล็กมาตรฐานอยู่โซนนู้นนะครับโครงเหล็กมาตรฐานยาวไปนู่นเลยยาวไปนู่น อันนี้ก็เป็นเลือดร้อยที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการผสมเร็วๆนี้นะครับ เจอแล้วตัวเล็ก ฝั่งนี้นะซื้อนะ
ครับฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย ยังตื่นอยู่ แผลทางนี้สนิทแล้วนะ แผลทางนี้ไม่มีปัญหา นะครับฝั่งทางขวาของวัวนี่ แห้งสนิท ก็จะเป็นอยู่ฝั่ง ขวามือเราหรือฝั่งซ้ายของวัวนะครับยัง ต้องทำการล้างแผลก็ไม่มากนะครับไม่มาก ตอนนี้ก็จับตัวเล็กมาแล้วนะมาสำรวจดู โอเคนะครับต้องขออภัยภาพนะครับที่ไม่สุภาพนะครับแต่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อืม
อันนี้ก็ด้านซ้ายของวัวหรือด้านขวาเราเนี่ย ก็มีแผลหนองนะครับตรงนี้ก็รักษาได้ ฝั่งนี้แผลแห้งนะครับพร้อมที่จะสนิทนะครับเดี๋ยวประมาณสัก ไม่ ประมาณเดือนหนึ่งครับแผลเขาก็จะค่อยปิดยุบสนิทเป็นเนื้อเดียว แต่ถ้าอย่างนี้ต้องหมั่นสังเกตนะครับมีหนองที่เสียตุ้ยเขาบีบหนองออก แล้วก็จะทำการล้างแผลแล้วก็ทายา ประมาณครั้งสองครั้งครับก็แห้งหาย กล่องยาของเสียตุ้ยนี่ใหญ่มากครับเป็นอุปกรณ์เป็นกล่องอุปกรณ์ช่างนะตุ้ย เป็นกล่องอุปกรณ์ช่าง เอามาใส่ยาเยอะนะครับเนี่ยลองดูข้างล่าง โอ้เพียบเลยครับ พี่น้องเกษตรกร ก็สามารถหาซื้อได้ในท้องตลาดนะครับมาใส่ยา มีครบนะครับอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวก็จะทำแผล ล้างแผลนะครับ นี่ก็เสียตุ้ยก็ทำการ ล้างแผลนะครับเพราะแผลไม่ใหญ่แล้วก็ ไม่มากนะครับ ก็ทำการ ล้างน้ำเกลือนะทำการล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็โรยผงขาวนี้ตามด้วยพ่นสเปรย์สีม่วงนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับ ก็เป็น เมื่อพ่นสเปรย์สีม่วงก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการ ล้างแผล แต่เสร็จตุ้ยพ่นด้านนี้หน่อย พ่นยัง โอเคครับครบสองข้าง ก็กันแมงวันสเปรย์ตัวนี้ก็จะแพงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีตัวยา อยู่ด้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปดีๆมาเยี่ยมชม แสงทองฟาร์มบรามัน พันธุกรรมแท้บรามันเลือดร้อยสวยๆนะครับ แล้วก็มา ดูเสี่ยตุ้ยทำการล้างแผล กรณีขุนเขานะครับก็เรียบร้อยสมบูรณ์ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ